สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนเช้าๆมืดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำนะครับ วิธีทำการทำผ้าไหม การทำไหมนะครับ บางคนว่าทำง่ายๆนะครับ เห็น ทางในท้องตลาดขายราคาสูงๆเนี่ยก็ ไปต่อไปต่อราคาอย่างนี้นะครับ ทีนี้
มันเป็นไง
ผมก็เลยอยากบอก เอฟ ซี ว่านะครับกว่าจะได้มาแต่ละผืนเนี่ยนะครับ พูดมาแล้วมันขนลุกเนาะกว่าจะได้แต่ละผืนนะครับ เกษตรกร
มันเป็นไงธรรมชาติ
นะครับ ทำเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนมากนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า เก็บฝักหลอก หรือว่าดูฝักหลอกหลังจากที่ม่อนตัวม่อนเนี่ยมันสุกนะครับ
เก็บต้น
ใช้เวลาเลี้ยงสักเดือนเนี่ย
เดือนนึง
ใช้เวลาเลี้ยงมาเป็นเดือนนะครับ เดือนเดือนนิดๆนะครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
หลังจากนั้นพอสุกแล้วก็เอามาใส่กระโตกนี่ที่เขาเอิ้นจ่อนี่ ใช้เวลาอีกสามวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับนี่นี่คือจอม่อนนะครับนี่
ตัวฟักหลอกมันเป็นตัวไหมแล้วมันเป็นตัวฟัก
นี่
หลอกตอนนี้มันเป็นฟักหลอกแล้ว
มันเป็นฝักหลอกแล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นดักแด้
อืม
นะครับ เวลาเราสาว
มึงเอาตัวน้องไม้แม่ด้วย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดู
ลูกแล้วตัวเสียมันออกตัวมันเน่าออก
นี่นะครับ เอฟ ซี ชืดชืดเราต้องเอามุ้งมากางนะครับ ไม่งั้นก็ไอ้เนาะแมงวันจะมาขี้ใส่ใช่ไหมแม่
มันเป็นตัวผู้ยุคผมเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ดอก
ให้ที่เอาวันนี้มาปิดไว้นี่เป็นไงครับ
อันนี้ปิดไว้ให้มันเท่าให้มันเป็น
สวยงามไหมเอฟ
ให้มันเป็นฟักหลอก
ซี
อันอันไปเบิ่งตอนมันพันเท้าที่จอนั่น
นี่เลย นี่
อืม อันนี้มันเท้าแล้ว
ทาแล้วเป็นฝักหลอกแล้วนะเป็นตัวนี่ตัวตัวยังยังในมือนี่มัน
อ่า อัน อัน เออมันมันตัวเสียมันตัวมันบ่สมบูรณ์มันบ่เท้าได้เนี่ยมันตายแล้ว
มันที่เท้าอยู่บ่ฮะ เหรอ
จ้ะ ตัวมันตายแล้วมันสิมันสิเป็นมันตัวมันเป็นโรคมันบ่เท้ามันตายแล้วเด้
มันไม่สมบูรณ์นะ
เออมันติดเชื้อ
ทีนี้เอาออกเพราะว่ากลัวสีมันไปติดตัวอื่นบ่
มัน เออมันสิเป็นโรคติดต่อ เขาเก็บออกเขาดิพอเก็บออกมันมันมันสิเปื่อย
อืม นั่นเห็นไหม
เพราะว่ามันบ่มีใส่มอนน่ะ มันสิเปื่อยเร็ว
มันเป็นน้ำ
ค่ะ มันเป็นน้ำมันสิเหม็น
อืม
อืมนี่ตัวมันตายเนี่ย เขาจะเก็บออก ใส่ถุงไปเผาไฟ แม่ทำ
กลัวไม่เชื่อนะบ่ต้องเผาไฟบ่แม่
ต้องเผาไฟเด้
อืม
ต้องเผาไฟ
ทีนี้ตัวนี้ตัวนี้ แม่แม่แม่บอกว่าตัวนี้มันยังไม่ยังไม่เท้า
เออยังไม่ทาก็ไปถ่ายดูสิลูก
เพิ่งใส่สดสด
เออเอาไป
ใช้เมื่อคืนมาไหมนี่
ใส่บางหันกับอีหนองเลือด
โอ้ไม่ไม่ต้องมาสุกที่หลัง
มันสุกมือนี่ มันสุกที่หลังเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
เออ ไปดู
นี่ครับเอฟ
ถ่ายดู
ซี ตัวนี้
ยังไม่ทาด้วย
ใส่สดสด
เพิ่งใส่เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยยังไม่สุก อืม
พอใส่เข้าไป วางนี่คือสุกคือท้องเขาสีเหลืองๆนี่สุก
อืม
พอใส่เข้าไปทิ้งไว้ประมาณสอง
คืน
คืนหนึ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้
คืนหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้
นี่
อืม
เปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกจึ๊บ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  สวยงามจริงๆ เอฟ ซี
นี่ยังไม่ได้เท้าด้วยนี่คนเก็บตัวดิบมันใส่
อืม
คนเก็บตัวดิบมันใส่มันก็ไม่เท้าเลยเอาไปใส่กินเป็นยา
อืม สวยงาม นี่นี่ตัวนี้มันอันนี้มันตายยังนี่
ตายแล้วนี่ เสียละ
แต่อันนั้นใจดำๆดูตายบนฟินบอกนั่งวะ
บ่ตายหรอกแต่ว่ามันก็
บสมบูรณ์แล้ว
มันเออมันหดหดแล้วนี่มันก็มาเท้า
อืม
ตรงที่มันจะตายแล้วน้องพ่อเฝ้าเก็บนี่มันสิแตกเด้นี่
แตกเน่าเหม็น
นั่งเหม็นติดต่อไปอีกมัน
เขาไปกินในมอนผมบอก
มันไม่
รอบหนาผมบอก
เออมันสิติดเชื้อเฮาเลี้ยงบรรลุนมันสิบ่เป็นมัน
มันเป็นม่อนเกษตรหรือว่าม่อนธรรมดาเนี่ย
พันแรกมันเกษตรบัดนี้แม่ก็เอาแนวไว้ได้สามสี่รุ่นนี่แหละ
กลายรุ่นแล้วกลายพันธุ์ละ
กลายพันธุ์แล้วนี่มันได้เป็นโรคแต่ก็บ่เป็นเด้
อืมอืม
มันกลายพันธุ์ แต่ว่ามันก็
อืม
เฮาก็เอาได้คือเก่าแนว
พอสายๆหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีการเก็บ
เก็บใส่เจาะใส่กระด้งไว้แต่สาวไหม
เก็บใส่กระด้งแล้วก็ไปตากไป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 ตากแดดอีกหน่อย
บ่ได้ตากเด้ แม่บ่ตาก
ไปพึ่งแดดไปพึ่งลมอยู่คือเก่า
เอาไปไปไปพึ่งลม
อืม ขั้นตอนนี้เก็บออกจากจอได้ครับ โอ้ยอย่างในแสงเมื่อแสงสีเหลืองกระทบ
มันจะเป็นสีเหลืองเด้
กับแสงแดดนะครับปานทองคำ หลังจากนั้นเราก็จะไปพึ่งแดดนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นชั้นเป็นชั้นพึ่งแดดไว้ก่อนสักวันสองวันเดี๋ยวเราจะมาสาวกันพรุ่งนี้ได้สาวบ่แม่นี่
แม่สาวมื้อนี้แม่ว่าสิสาวดักแด้ให้เมียบ้าน
โอ้นะ พรุ่งนี้เราก็จะทำการสาวนะครับอืม
มันลงตกก่อน
นี่มาอันนี้อ่อน
ตกก่อนในสองคืนสาวได้เลย
อืม
อ่อนไปมาแล้ว
สวยไหม อืม ขั้นตอนต่อไปก็เขาเอิ้นว่าสาวหลอก
อืม อืม
นี่ครับ
ลืบลืบไหมเปียกนอก ออกแล้วก็เอาแต่ไหมเปียกในเด้เฮ็ดขายเฮ็ดแทน หมู่เฮ็ดไหมลืบก็อีกราคาหนึ่ง
อืม
<coughs> ไหมลืบมันสิโลละห้าร้อยแต่ว่าไหมน้อยโลละพันห้าพันหก
อืม ดักแด้โลละ
แล้วได้โลละร้อยยี่สิบ
อืมหืมเมื่อเอซี่ดึงดึงดึงเนี่ยมันเป็นสายนะครับพอดึงออกมาแล้วเป็นสายไปเอง
ใหญ่ ไอ้สาวใหญ่ใหญ่
แล้วนี่พอสายเอาเปลือกนอกออกเสร็จแล้วก็เราก็จะมาเก็บ
ใหญ่ธรรมชาติ เนี่ย
มันจะเอาเป็นสามชั้น นะครับสามชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นเส้นใหญ่ชั้นที่สองเส้นเล็ก
นี่เป็น
ชั้นที่สามเป็นผักหลอกหลีบนะครับ เอฟ ซี ครับก็ ดึงไปแล้วสองรอบนะครับเนาะนี่ อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วบ่แม่
เออไม่เป็นไรแบบไม่ไม่มือแดง
อันนี้เขาเรียกผักหลอกเลยแล้วได้ได้นั่นแหละได้รอบสุดท้ายแล้ว เหลือจากนี้ก็สิเป็น <coughs> ดักแด้นะครับ เอฟ ซี นี่ครับนี่เป็นดักแด้ที่เฮากินกันในตลาดโลละสองร้อย สามร้อยนะครับนี่เป็นดักแด้ทรงเครื่องก็ดีนะครับ มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าดักแด้ของตัวไหม นะครับ วันนี้ก็เสร็จไปจากด้งแม่สี่บ่
สี่
สี่ด้ง
สี่ต้องไปไหมได้
เดเดไหมได้จากโอ้ได้จากขีดจุบ่
ฮะ ได้จักสองขีด
นี่ครับสี่ด้งก็จะได้ไหมประมาณสองขีดนะครับขีดหนึ่งก็อยู่ที่ จักร้อยแม่
ร้อยห้าสิบ
ขีดละร้อยห้าสิบเพิ่นว่านะครับวันนี้ก็ ถ้าเป็นไหมวันนี้ก็ได้อยู่ประมาณราคาก็อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเราไปแปรรูปเป็นสโลงก็ดีเป็นผ้าสิ้นไหมนะครับก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าขั้นตอนมันก็ต้องเพิ่มนะครับ
อืม ว้าย
ขั้นตอนในการย้อมในการกัดในการดอง เนาะ
อืมต้องแกงอีก
นะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการทำไหมไม่ใช่ง่ายๆนะครับทำกันเป็นทีเป็นเดือนกว่าๆถึงสองเดือนเพราะฉะนั้นแล้ว
ปีหนึ่งก็ยังได้ทำ
เมื่อได้เป็นผลิตภัณฑ์มาแล้วนี่อย่าไปต่อเพิ่นนะครับเด้อแล้วก็ เห็นแล้วก็อยากให้ซอยอุดหนุนนะครับแม่ค้าพวกที่ ทำเป็นบ้านๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านหรือตามตลาดนัดนี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเบิร์พามาเบิ่งการทำไหมนะครับเนาะตั้งแต่ เก็บผักหลอกละเลี่ยงเก็บผักหลอกแล้วก็ถึงการสาวไหมนะครับเนาะก็เป็นวิธีที่บางคนก็อาจที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ